โดด เอ้า ไม่ใช่น้ำมือ ไม่ใช่น้ำมือ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เอ้า ทีพีเลย เอ้า ไม่เอาไม่เอาได้เล่นแล้ว ต้องยอมรับชะตากับซีดกูไว้ พีทกูมีดวงนะเว้ยเริ่มต้นอาจจะขมหน่อยกินไปแต่ก็หวาน
นี่
อดหวานไว้กินขี้รู้จักป่ะ โอ้โหทำไมต้นโอ๊กมันสูงยังไง
เนี่ยมัก ป่าไม้ขาวหรือเปล่า
ป่าน้ำเน่า ไม่มันต้นนี้มันสูงยังน่าทำบ้านมาก ไม่เคยเห็นต้นมันสูงขนาดนี้มาก่อนนะ ทำไมซีดกูมันแปลกวะ
เออนั่นดิ
กูจะไม่ทำลายมันจะอนุรักษ์ไว้
ไอ้เหี้ย ขนาดอนุรักษ์นะ
<laughs> อนุรักษ์ไว้ในตัว
โอ้ชิต
นี่ไงสกิลหมู่บ้านก็
ไงดีวะ
กูกำลังช่วยมึงอยู่ กูหลับลึกอยู่ก็ไม่สามารถช่วยได้
มาดิ
โอ้โห
กูจะนอน กูจะนอน แตกแตกแตก เหลืออีกตัว มาดิ
มีข้างหลัง กูวางบวกอยู่ ช่วยด้วยช่วยด้วย เก็บแล้ว สวย
นอนได้ไหม <laughs>
<laughs>
นอนได้แล้วนอนได้แล้ว
โอ้สลาม
เฮ้ย จุดหายากกันเนี่ย
หายากจริง เฮ้ย ตัวอะไรกัดกูอะ
<laughs>
อ้าว
ปลาฉลามยักษ์กัดมึงมา เออมีพื้นที่สีเขียวแค่นี้อ่ะเฮ้ยมาร์คฝั่งนี้โอ้ my god
ก็นี่ไง เขาเป็นลูกเลยกูบอกแล้วอดหวานกินเปรี้ยวอดเปรี้ยวกินหวานเนี่ย
<laughs> คุณว่าจะได้อดหวานกินขี้นะ
<laughs> แต่ต้นเกมอะต้นเกมมันได้กินขี้ นี่งงเลยใส่โซ่หนังเลย
<laughs>
มี dungeon อยู่ใต้
ไปเรื่อยมา
อ๋อจริงจริงจริง
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ้าวรอดูคุยกูได้ยินนะ เนี่ย เออนี่ไง
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
ไม่พูดเล่นด้วยนะเอาจริงนะเนี่ยโอ้โห อะไรเนี่ยลาพี เก็บพิธี เก็บเลยเก็บเลย โอ้โห ไปโตได้ โอ้ย เนี่ยคนมือไฟเปล่า
เออนี่ไง
โอ้โห
อะไรอ่ะ
เจออะไรไง dungeon แล้วไง กูบอกแล้วมันมี dungeon เมืองลับแลบอกแล้ว ที่มันได้อยู่ใต้
โอ้ holy shit
มองไม่เห็นเลย
เห็นเห็นเห็น
เห็นไหม ห้องนี้ dungeon นั่นนี่ห้องนี้เป็นห้องเก็บของ
อืม
ไม่ใช่
เฮ้ย โอ้โอ้ my god ตุ้มตุ้ม
ต่อบล็อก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 อย่าล่นอย่าล่น เอาเอาเอา ต่อบล็อก
บล็อกบล็อกบล็อก
ต่อบล็อกต่อบล็อกต่อบล็อกวางเตียง save ปักไฟ ต่อบล็อกวางเตียง แมลงมุม
เชือกเกือบ มากูจะขุดตรงนี้นะ เฮ้ย แม่งเฮ้ย สวยซ้ำสวยซ้อนด้วยมา
อะไรมึงเนี่ย
ได้ทางน้ำยังวะ
เอาโล่เอาเอาโล่เอาโล่ไปก่อนอ่าอ่า ไปใช้ก่อน
โอเค
เอาไปเอาของอ่ะ
เดี๋ยว
เนี่ยนั่งนอน save มันไม่ได้
ขอดาบด้วย อืมขอเกาะเลยแล้วกันอ่ะ บูขาดอันหนึ่งว่ะ ปล้นเลย
ลงเปลวของแค่นี้ต้องใช้ของขนาดนี้เลย
คือ โอ้ shit
จะขึ้นไหม
อืม ขึ้นก็ได้แล้วแต่มึงจะขึ้นไหม
เช้าเช้าลด ขึ้นขึ้นขึ้น นอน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  สร้างบ้านดีกว่า
โอ้
ไปไป จ้าสนุกเลย
เฮ้ยประตู Nether มาร์คประตูเจอประตู
โอ้ โอ้ แฮ่
ไอ้มาร์คกูขอมาร์ค
เอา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 
เฮ้ยบล็อกอะไรอ่ะ
ลอยอยู่
lodestone อะไรไม่รู้เก็บไปก่อนแล้วกัน obsidian
ไปแจ็คอะ
นี่ทำประตู warp ได้ไหมเนี่ย
ไป บล็อกทอง ขุดเอายังไงดีบล็อกทองขุดไม่ได้
มาร์คตรงนู้นก็เป็นป่าแล้ว ก็ฝั่งนี้ก็โอเคอยู่นะอยู่ใกล้ประตูด้วย
นี่กูได้แล้วนู่นอ่ะ เจอแล้วอืม
ใช่เลยตรงนี้แหละ สรุปเอาตรงไหนตรงนี้เหรอ
นี่
ก็ทำฝั่งนี้แล้วกัน
อย่ามาบังวิวกูดิเนี่ยทำตรงนี้
นี่นี่กูจะทำตรงนี้
ไหน
เนี่ยฝั่งเนี้ย
ไม่ได้บังวิวกูเฟืองสายตามากเลย
เกิน ไม่ขวางไม่ขวาง
ทำไกลเกิน
ฝั่งนี้ได้ไหมเนี่ย
ไหน อืมได้แต่ ต่อเติมมา บนธรรมชาติแล้วอย่าต่อเติมแล้วก็พอ
อืม
สร้างบ้าน แต่แค่นี้ก็พอแล้วกลัว
นี่เลย
เสร็จแล้ว
โอ้โห
อยู่อะไรเยอะเหรออยู่คนเดียวเหรอ มินิมอลไง เน้นเล็กๆทำบ้านเล็กดีๆก่อน
อือฮึ
ข้างล่างเป็นฟาร์ม บนเป็นบ้านทีนี้โอ้
โอเคนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ คลิปนี้อาจจะแบบดูไม่ค่อยเพลินนะครับผม พอดีว่ามีปัญหานิดหน่อยกับไฟล์วิดีโอนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผม